น้ำท่วมภาคใต้ สิ่งที่หายไปก่อนน้ำลด ไม่ใช่ถนน ไม่ใช่ไฟฟ้า แต่คือการสื่อสาร นี่ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยอย่างเดียว ประเทศทั้งประเทศเคยเงียบหายไปจากโลกออนไลน์กว่า 70%มาแล้ว ตอนที่เฮอริเคนถล่มอเมริกา มือถือดับ อินเทอร์เน็ตล่ม คนทั้งประเทศติดต่อกันไม่ได้เลย แต่จุดนี้คือ จุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั้งเกาะหันไปใช้เทคโนโลยีที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแม้แต่จุดเดียว ชื่อของมันคือ BitChat แอปที่แจ็คสันคอซี่ร่วมทำ และมันทำงานโดยใช้ Bluetooth Mesh Network โทรศัพท์แต่ละเครื่องกลายเป็นเสาสัญญาณให้กันเอง จากมือถือหนึ่งไปมือถือที่อยู่ใกล้ที่สุดจนถึงปลายทาง แม้ประเทศทั้งประเทศจะอินเทอร์เน็ตดับสนิทก็ตาม แต่วิกฤตจากอเมริกา คนใช้ฟีเจอร์ Location Note หนักมาก ปักหมุดแจ้งเตือนออฟไลน์ เช่น จุดแจกน้ำ จุดอพยพ และบ้านไหนต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วน นี่คือภาพชัดเจนที่สุดว่า Decentralized ไม่ได้มีไว้แค่เก็งกำไร แต่ช่วยชีวิตคนได้จริง แล้วประเทศไทยล่ะ เราพร้อมสำหรับอนาคตแบบนี้แล้วหรือยัง อยากรู้ว่าทำไมเทคโนโลยีนี้คือตัวช่วยใบสุดท้ายของเรา กดอ่านได้ที่บทความเต็มด้านล่างเลย